นะครับชัยพันธ์วิชาดาบสองมือต้องผ่านวิชานี้นะครับ เรียกว่าวิชาคมขุนศึกนะครับ นอกจากเราเรียนพื้นฐานแล้ว เราพื้นฐานเรียนเหมือนกันทุกคนครับ แต่วิชาการต่อสู้ นะครับ ด้วยกรมนะครับกรมดาบต่อสู้นะครับเรียกกรมขุนศึกนะครับปั๊บอ่ะเอ้ยซับปั๊บเอ้ยนะครับแล้วถอดมาจากกรมขุนศึกเดิมของสำนักดาบอโยยาเดิมนะครับ ที่จารึกไว้ที่วัดประดู่ทรงธรรมนะครับ ด้วยวิชาการดั้งเดิมของไทยเรานะครับ เราอนุรักษ์ไว้นะครับ เอ้ยซับเอ๋ยฟับเอ๋ยเฮ้ยซับหนี หาซับหนี เฮ้ยซับปั๊บปั๊บเอ้ยเฮ้ยซับ เฮ้ยซับปั๊บเฮ้ยแทงแทงฟับเฮ้ยซับเฮ้ยไป โดนดีดนะนะครับดีดตะเข้ฟาดหางนะครับแต่มันใช้ดีดเราแล้วฟับนะเฮ้ยตายแล้วมึง นะครับเฮ้ยซับหนีเฮ้ยซับหนีฟับเอ้ยนะครับต้องรวดเร็วนะครับ ต้องรวดเร็วการเรียนต้องมีการฝึกการหลบการหลีกนะครับอาวุธไทยเราถ้ารู้เรียนรู้จริงอ่ะ ซับนี่กับเรียกก้มเสือตะคุบเหยื่อฟับ นะครับ ฟันได้ทุกระดับนะครับ ฟันได้ทุกระดับไม่ว่าจะเอวไม่ว่าจะหัวไม่ว่าจะขานะครับฟับแทงได้มั่วฟับแต่มันมีหลักวิชาการนะครับ ต้องมีหลักวิชาการ จริงๆแล้วไม่ได้แทงมั่วๆไม่ได้ฟันมั่วๆนะครับ เราใช้หลักวิชาการนะครับปั๊บปั๊บ นะครับ ส่งลูกหลานไปเรียนได้นะครับ เห็นไฟแลบๆอย่างนี้จริง ๆ แล้วเราเรียน